ความเดิมตอนที่แล้ว โอเคได้อยู่ ไม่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 
กูเล็งไม่ได้เลยแต่ว่าปิงแดกอะ
อะไรผ่านหน้ากูไป
กูเล็งไม่ได้
นี่กูต้องไปอัดคลิปแทนใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย วันหยุดกูแท้ๆเอาเสื้อกูอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ เจอละ โอเค ไป ลุย ณสถานที่แห่งหนึ่ง ตัดฉากหน้าอีกจักรวาล โมลีโมลีนาราโดชิโบอารุเดเซโจโนโดเรตารุสึอิเก อิบะ อิบะ โดราชิโจโนเกจิมาเห็นจานะ 다 사라지네 괜찮아
เห็นชนะ
괜찮아 ปรบมือสิครับรออะไร
เย้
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 โอ้ยเย้เย้
เฮ้ยอะไรวะ
ไงโดนมาเห็นนี่ ฮะเออหนีดิ
อะไรวะเนี่ยนี่
หนีดิ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวทำมาขู่ลากา
มาไหนเนี่ยเฮ้ย
มาจากไหนเนี่ย
โอ้โหระเบิด
ที่ครับเนี่ยนี่คือโนโล แล้วหมุน
โอ้
ไปหมุนนี้
โอ้โอ้โอ้
ไอ้เหี้ยหมูกาหมุนนี่กูไอ้เหี้ยอย่าเข้ามากูแหลก
โอ้ เอา เอา
เฮ้ยเชียร์แม่งเท่ว่ะ
เอาล่ะทุกคนตกดุม เดี๋ยวโจเดี๋ยวนายนะ
ไปไหนวะ
เดี๋ยวโจนายกลับมาก่อน
ไปไหน
เอาทุกคนฟังทางนี้
ว่า
ว่า
เราได้รับข่าวสารจากสหายน้ำเงินของเราว่าทางฝั่งนั้นเหมือนเขามีอะไรเกิดขึ้นนิดหน่อยๆอยู่ๆพวกเขาก็หายตัวไปพวกเราเลยมารับหน้าที่อัดคลิปแทนในรอบนี้เข้าใจกันนะ
โอ้
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ยข้าง
นายใหญ่ทักษิณเรียบร้อย
ว้าว
โคตรสวย
เรามีนักผู้ใช้ไสยเวทแถวนี้
อุ้ย
โอ้เรียกว่าอิตาโนริ
เยอะสายเวทตอบ
เอ้ย เดี๋ยว
อยู่เลยแม่ง
เอาแล้วไงเอาแล้วไง มาแล้ว
งง
เออ
ไม่โดน
แทงโดนป่ะแทงโดนป่ะเมื่อกี้ เอ้ย
ไม่โดน
โอ้ยเปล่า
อุ้ยเสียงน่ากลัวมากอันนี้
อย่านะโอ้ย
อุ้ยหมุน
ไม่
เรียบร้อย
เฮ้ยอะไรเมื่อกี้อะไรวะ
อ้าว
ฟอร์ดอยู่นี่นึงเดี๋ยวฉันช่วยนายเอง
โอ้ยไม่โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
โดนแล้วอุ้ยดูมันสตันดิ
อ๋อเสียงมันเป็นเสียงเพลงใจสั่นเหมือนเดิมเลยเหรอ
เฮ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
พิซซ่าคูดาอยู่พิซซ่าคูดาอยู่ใจเย็น
โดบก่อนเลยมาวิ่งวน อุ้
เฮ้ยสถานการณ์สถานการณ์สถานการณ์
ย อ๋อเวลากด R มันถอดหน้ากากเหรอ
เออตอนมันเปิดเนี่ยมันเปิดเลทอะเปิดมันถอดหน้ากาก
เออ ว้าว
พี่จ๋าไว้ชีวิตผมเถอะ พี่จ๋าไม่ไหวแล้ว
บอกระวังให้ดี มันมาแล้วตัวขาวไม่ใช่
หมายถึงอะไรว่าให้กูระวังที่ดี
ปัดหัวเลย
ระวังเรียบร้อย
คิดหมายได้ไง
นั่นไงสิ่งที่บอกระวังให้ดี
วิ่งมาเลย
ฟอร์ดนั่นเรามาชาเลน
เออนั่นแหละดองคิวเต
ชิโอเตชิโอเต
กูกินน้ำเมื่อกี้น้ำพุ่งเลย
น่ะข้างหลังอ่ะเว้ย you were hold is back
เออเอาเนี่ยพี่ให้เอาไป
ไม่เอา
แต่เห็นหน้าซับเจกอ่ะเขาเป็นเพื่อนกับคนหนึ่งนะเว้ยเขาเคยเป็นเพื่อนกับดรีมนะเว้ย
เขาไม่ใช่ดีเว้ยแต่เขาคือดรีม
ดรีม ดรีม
ดรีม
เรียบร้อย เฮ้ยอย่าพี่
โอ้โห
เคยจับกล้องเลย
เขาจับตากล้องเรียบร้อยตากล้องเสียชีวิตแล้วโจต่อไป จอโด2017
มีที่มันดังๆ
จำได้มันเป็นสไตล์เก่าแบบ
เนี่ยชุดประมาณนี้เลยเนี่ย
โอเค เฮ้ย
เจอ อ้วน แทบปูนมา
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ไปไหนไอ้เหี้ยความดู
เฮ้ย
น่ารักเจ้าโอ้ย
แกจะทำอะไรประชาชนฉันมาสู้ฉันดิ
ได้
โอ้ยไทย
เนี่ยกูก็มากัน
เฮ้ย เฮ้ยมานี่นุ่มนิ่มเหรอ เสียงคนนุ่มนิ่มเลย
ตาย
อะไรโอ้ มานี่ come on come on มานี่มานี่ไปไหนไปไหนไปไหน เอา Goodbye วัน
บอสผมไม่ได้นะบอส
ไปไหนนะเหมือนฉันเห็น อะไรบางอย่าง
อะไร
โตไปโตไปโตไป
เชียร์แล้ว
ทักษิณโดนขังทักษิณโดนขัง
อะไรไม่รู้ เฮ้ย
พี่ช่วยอะไรไม่ได้พี่ช่วยอะไรไม่ได้ดูเรียกแค่น้องไปเดียวไปนะ
Bye, have a great time.
ไม่
แกคิดจะทำอะไรเพื่อน Nope วิ่งหลบได้ด้วย
ดิจิตอลกันล่ะ
หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล
เฮ้ย
เคเทเคน
เฮ้ยเฮ้ยยังอีก
มันโยนไปไหนของกูอะ
เปลี่ยนเป้าหมาย
ไป
I want your ball
Help me help กูไอ้
มานี่
เอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอะไร
มาแล้วไอ้เหี้ย
ลงไปไหนลงไปไหน
เร็ว
อย่าตามอย่าตาม
มานี่
จังหวะนี้ครับจังหวะนี้จังหวะนี้กูโง่แม่งกูโง่มากว่าตอนป้าทำเหี้ยอะไร
ไม่โจ้มันโดนโจมตีออกไป
เฮ้ย
ร้อง
โอ้ยไปกัน เล็งเอเลียต่อ
ชีวิต
เวลา
อะไร
เวลาจะหมดแล้วเนี่ย มานี่
ไม่
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
Help me ด้วย
ไอ้เหี้ยอย่านะเฮ้ย
มานี่
นี่เหี้ย
มานี่ ฮึ โอ้ โห
แบบแม่งเลย แบบแปด
เมื่อกี้เห็นชัดเจนเลย
มาไปมานี่ แกหมดหน้าที่แล้ว
ไม่นะโจ้
เรื่องศูนย์เรื่องศูนย์
กูได้
หมดหน้าที่แล้วยูจิ
ไม่อยู่แล้ว
น่าสงสาร
คิดว่าฉันกินเป็นเหรอ ยา
อยู่ไปไหนวะ
ว้าว เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าแทงกูอย่าแทงกู อันนี้ช่วงฮาๆแป๊บนึงนะอ่ะอย่างแรกเลยนะเจสันไอ้ skin ราคา300 ที่ปรึกษาในค่ายอันนี้มัน
ลืมเลย
เอาไว้
เอ้าไม่ได้บังไม่ได้บังไม่ได้บัง
เดี๋ยว เดี๋ยว reset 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 reset
อยู่ๆก็กลายเป็นครู
อยู่มารีตัวแดงอ่ะทุกคนไปดูพร้อมกันนะอ่ะเราดูเจสันแต่ละ skin นะเดี๋ยวผมจะเรียกชื่อ แต่ละ skin ของเจสันนะอ่ะ skin แรกเลย
มา
เอาที่มันแปลภาษาไทยนะอย่างแรกเลยที่ปรึกษาในค่าย อันนี้ก็ make sense อยู่ไหม
มันพอ make sense อยู่นะมันก็พอ
หาในค่าย
ได้อยู่นะ
skin ต่อไปพระสงฆ์แต่เอาต่อไปคะแนนฉากนี่คืออะไรวะ
ทูคะแนน
อะไรคือคะแนนฉาก
แต่ต่อไปราคา 750 นะ ช่างค่า อันต่อไปนะ skin เจสันราคา 820 หน้าสังเวชล้มเหลว หน้าสังเวชล้มเหลว แต่อันต่อไปนี่ความแม่นยำของ hitbox
โอ้โห จริงครับเชีย
ไม่มีนะ
เงินหมดตุดแล้ว
มาแล้ว
โอ้ยเชียมาเฟียไก่ใหญ่
เอง
มาเฟียไก่ใหญ่
เอาเบียร์มาแล้ว
มาเฟียไก่ใหญ่เลย
ป้อง
อะไร
นี่เซอร์วีด้วยทำไมวะ
เออวะ ไป
โอ้ยยูแก
เออมาเฟียมาเฟีย มา มาแล้วมาแล้ว
ตัวใหญ่ยังวะ
Dead ass เฮ้ย dead ass ได้ยินเสียงแกเมื่อกี้ป่ะเสียงแต่พี่เอ้ยอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่ง มาเข้ามา ข้าจะแข็งแกร่ง ข้าดูข้าแข็งแกร่งดังหิน
ใครเป็นมาเฟียบอก
เข้ามา
ทักษิณเหรอ
เฮ้ยเอาทักษิณทักษิณแทงจากด้านหลังรู้สึกหัวใจ
ยาว
เอ้ย เอ้ย ไหวเปล่า อุ้ย มันเอาของมา
ลองป้องป้องเดี๋ยวมึงเกิดแก่เจ็บตาย
ฟอร์ด ขอพิซซ่า หมอ
เหี้ย
หมอ
ไอ้ก็โต
ไม่มีโน
อย่ามาเล่นจูกับกู
มาขายคนดำ
ตายคนดำ
แกไม่โลดแล้ว
โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา
ก็
ตายแล้วไงกูโอ้ย
หลับเลย
เล็ก
ยอดเลย
โอ้โหไอ้เจ้าจำคำนี้ป่ะสเน็ก แข็ง
แข็งจริง
วิ่ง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 บนศพโจ โอ้โห
อะไรเมื่อกี้อะไรวะเมื่อกี้อะไรวะ
เดี๋ยวเมื่อกี้มาเฟโซโชว์พลังที่แท้จริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว เฮ้ยโอ้โหไม่โดน
ทักษิณ
ทักษิณเน็ตกาก ทักษิณเร็วโอ้ยทันทันทัน
ทัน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 อยู่ทันอยู่
คนหล่อ
เย็ดอย่างพี่
คนนี้หล่อหล่อสุดละในบรรดาอัปเดต
ช่วยกูด้วยเดโตสอง
มันแต่หัวแต่ตัวหนึ่งเราพาคุณมาช่วยแล้ว
มา ถึงหลังนานแล้ว
Holy shit นั่นมันอี
ลุยเลยมา
เอ้ยตีกูนะ invisible
จะรอด
เฮ้ยกูตีกูทำไม invisible บังอาจทำงี้
มานี่ก่อนเลย เอาคุณเรา
ตายแล้ว
เอาตายแล้วมาไวแค่วะ เฮ้ย
มา
ตายครับเรียบร้อย
ได้อยู่ได้อยู่
เจ็บ
โอ้ my god โอ้ย no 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 no
อ้ำมีใครเรียกชื่อฉันหรือเปล่าโนรีเมื่อกี้
ทุกคนไม่ต้องห่วง พระเอกมาแล้วกูใครเช็ด
บอกเขาว่าไง
ไอ้เหี้ยสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
เฮ้ยนี่ไงก็เรียกตัว
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่แหละกูใครเชียร์ตัวจริง
ไปสู้เขา
เฮ้ย
โย่
ไปเลย
กูใครชื่อกันเหรอไม่เท่าไหร่
เอาเลย
เอาเหี้ย เดี๋ยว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 
ไปแล้ว
เอ้ยโอ้ย เข้ามา
เฮ้ยอ่อนแอ เออโอ้ยเหี้ย
โย่
เออ
เฮ้ย
เอากลับปากตาย
โอ้ ย
เอาโอ้ตายเลย
โอ้ย
มีใครเรียกฉันหรือเปล่า
เฮ้ยมึงอะ
อะไร
นั่นบอดกู
อะไร
เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี่
โอ้ยชิบหายแล้วทุกคนวิ่งไปข้างบนเร็ว
โอ้กูจะไม่ได้มันไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่
วันนี้กูไม่อยู่ใน
เฮ้ย
แล้ว
แกฉันอะออกไปสู้ข้างนอกสิ
ไม่อยู่แล้ว
น้องบนเพื่อน หมอ
สมศักดิ์ศรีดิ
โอเค
เฮ้ยอะไรเราคงปลอดภัยกันแล้วสินะ
นี่คือศึกระหว่างเรา
แล้วมันจะจบที่นี่
โอเค มาเต้นกัน
Let's dance!
เอาละทุกคนเลือกเลยจะว่าจะอยู่ฝั่งไหน เขาว่า
ได้
เอา หมอละ
จงตื่น
เฮ้ยโฟเป็นไร
จงตื่น
โฟเป็นไร
โอ้ลาย
เดี๋ยวเมื่อกี้จะอยู่ฝั่งกูเนี่ยเหรอ กูบาดแบบนี้ใช่ไหมเลยไม่ได้อยู่ฝั่งกูได้รอแป๊บนึง
ใช่ ใช่
รอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะ
มันไปไหนของมันวะ
เยี่ยมเลย
มันเป็นไหน นั่น
เฮีย
เดี๋ยว
เอาเฮีย กูโดนเคาน์เตอร์
โอ้
มันจบอ่ะ
นี่ไงจบแล้ว
ไปไหนออกมาผมดิไม่อาย
เชลสกี้
มันได้โปรดขอร้องละ
มันไม่สำคัญว่าแกจะเป็นเชสกี้แบบไหนฉันนี่แหละจะเป็นผู้นำรับไร้อายแต่เพียงผู้เดียว
เอามาหาชีวิต
เรื่องเราหาชีวิต โอ้ เจอกู ไร้อายใช่ไหม นี่ผมเองเชสกี้ได้โปรดกลับมาหาผมเถอะ
ขอร้องไปอายที่รัก อยู่มาอยู่ข้างหน้าผมและชิกระชากผมเป็นชิ้นซะอยากเห็นไม่น่าเคยเป็นคนท้ายที่เกิน
ครั้งสุดท้าย
ข้ามันรัน
ชีวิตสตันซะ จงหายไปกับไวรัสอี
การแฮกครั้งนี้มันไม่มีที่สำหรับพวกเราหรอก และไม่มีที่ยืนให้กับไม่อาย